สวัสดีค่ะ วันนี้อิมมาแนะนำพระเครื่องนะคะ แต่ว่าพระในคลิปนี้เนี่ยมีลูกค้าปิดโอนปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นพระประจำวันเกิดนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อย พิมพ์ดอกจิกนะคะ ออกวัดมงคลบพิตร จังหวัดอยุธยาค่ะ ก็เลยนำมาให้ดูนะคะ เนื่องจากว่ามันจะเป็นพิมพ์เดียวกับ เอ่อ ยี่สิบห้า ศตวรรษนะคะ ซึ่งเป็นพิมพ์ดอกจิก พระประจำวันเกิดก็เลยมาให้ดูกันเฉยๆ แต่ว่าองค์นี้ปล่อยแล้วนะคะ เนื้อก็จะเป็นเนื้อทองเหลือง ด้านหลังจะเป็นยันอุแบบนี้นะคะ เมื่อเทียบขนาดกับเหรียญสิบบาท องค์พระจะมีความสูงกว่าเหรียญสิบบาทไปพอสมควรค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจพระเครื่องอื่นๆนะคะ ทักไลน์ได้นะคะ รายละเอียดอิ่มจะแจ้งไว้ที่ใต้คลิปค่ะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ